สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมา บอกรายละเอียด skill ข้อมูลตัวละคร ของโคโลของโคโลโบฮันมา Baki กัน โอเค มาตัวแรกกันเลย เล สึ ไหวพริบธาตุไม้ ตัวฟรีเป็นตัวฟรี โอเค ว่ารอทักษะนี้ skill หนึ่งนี่สิบสองวินะผมว่านานเกินไป แต่มันก็ ตัวฟรีนะ ก็คงเป็นแบบนี้แหละ skill สองเก้า เก้าวิ อืมผมก็มันแปล buff ใช่ไหม อุ้ย ไม่ buff นี่หว่า skill สองสองอันเลย skill ทั้ง เนี่ยสร้างความเสียหายสองอันเลย นี่ถือถือว่าดีนะ skill หนึ่งกว้างสองร้อย หกสิบ เอ้ยสองร้อยหกสิบจุด skill สองสองร้อยเก้าสิบจุด อืม ถือว่า โคตรใกล้ <laughs> แม่งจะใกล้ไปไหน โอ้โห ต่อไปโอลิเวอร์กันเลย skill หนึ่งมี cooldown สิบวิ อืม อันนี้ถือว่าดีนะผมผมได้มาแล้วตัวนึงแต่ได้เป็นแอนต้านะ โอเค skill สองเอ้ย skill หนึ่งความกว้างสามร้อยห้าสิบจุด อืมถือถือว่าดีนะ skill เนี้ย ยกเลิกอมตะสร้างความเสียหายสามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแล้วถอยหลังด้วย แต่ไม่เท่าอดัม <laughs> แต่ผมว่าอดัมดีกว่านะ ต่อไป skill สองกันเลย skill สอง cooldown เก้าวิ วงกว้าง สามร้อยเจ็ดสิบจุด อืม ก็ถือว่าใช้ได้ โอเค แล้วก็ อันนี้เพิ่มแร่ หนึ่งพัน ก็ถือว่า ดีดีเลย แล้วก็อันนี้ความสามารถตอน เป็นร่างทอง ก็ดีดีดี ผมผมได้มาก็ดีหมดทุกตัวเลย <laughs> โอเค ต่อไป ดับโป ไอ้ดปโปโอเคดปโปร่างอันต้า skill หนึ่ง cooldown สิบสองวิ สร้างความเสียหายของพลังโจมตีพื้นที่ห้ามใช้ทักษะเจ็ดวินาทีเพิ่มอัตราความแม่นยำเดี๋ยว สร้างความเสียหายแล้วเพิ่มอัตราความแม่นยำนี่มันคือบัฟ หรือสร้างสร้างความเสียหาย แปลกฮะอันเนี้ยผมผมงง เอออันนี้คือยกเลิกอันนี้คือ buff อันนี้คือ buff นะ skill สองคือ buff นะ อันนี้มันคือความเว้ยเพิ่มความแม่นยำของศัตรูหรือเปล่า ผมงงแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> โอเค skill หนึ่งสิบสองวิ สองร้อยหกสิบจุด อืมโคตรใกล้โคตรใกล้ ส่วน skill สอง cooldown เก้าวิอืมอันนี้ดีอยู่ดีอยู่ ความกว้าง พื้นที่นะสามร้อยแปดสิบจุดอืมอันนี้อันนี้ดีมากเลยนะสามร้อยแปดสิบจุด แต่มัน ไม่ค่อยมีอะไรอะใช้เพิ่มอัตราใช้ทักษะ เพิ่ม อัตราความแม่นยำทักษะอืม ก็ก็ดีก็ดีก็ดี อันนี้ ไม่ค่อยดีนะ ไหวพริบ ไล่ใช้เยอะอยู่นะไล่ใช้เยอะ โอเคต่อไป ตัวต่อไปกันเลย ฮานายามะ โอ้ ตัวนี้ถือว่า ดีเลย skill หนึ่ง สิบสองวิ สร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของในพื้นที่ ลดอัตราหลบหลีกทักษะของศัตรู ลด ต้านทานทักษะ ของศัตรูในพื้นที่ อืมอันนี้ถือว่าดีนะ อืมอันนี้โอ้โหอันนี้ดีมาก เพิ่มความเร็วในการโจมตี เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโอ้อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่ถือว่าอะไรเอ้ยเร็วมากเลยนะ อืม โอ้อันนี้อันนี้ก็ดีเพิ่มแร่สามร้อย เป็นธาตุพลังด้วยโอ้แร่ก็ใช้น้อยด้วย เนี่ยผมผมอยากได้มากเลย แต่มันเป็นพลังเนี่ยแหละ โอเค ตัวต่อไปกันเลย ต่อไปตัว Baki Baki นะ เนี่ย Baki เหมือนจะโกงสุดแล้วมั้ง เกือบโกงสุด โอลิเวอร์น่าจะโกงสุด ผมว่า เนี่ย อ่า skill หนึ่งแปดวิ skill สองก็แปดวิ skill หนึ่งยกเลิกอมตะ ของศัตรูห้าวินาทีอันนี้ถือว่าดีนะ สร้างความเสียหายของพลังโจมตีพื้นที่ อืม สามพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูชะงักอืมถือว่าดี อันนี้ดี skill หนึ่งนะ แล้วก็ skill สองสร้าง barrier เพิ่มพลังโจมตีสามร้อยเปอร์เซ็นต์ reset reset เหรอตัว reset อืม ก็ ปัญหาของตัว reset ก็ ใช้ skill รัวๆเออประมาณนั้นนะ มันก็ไม่ดีหรอก ส่วนมากมันก็ไม่ดี โอเคลองลองไปดูร่างทองดิ ร่างทองก็แร่เยอะเพิ่มมาเยอะเลยเพิ่มมาสามร้อยเลย อืม ก็เท่าเท่ากันหมดโอเคมีตายแล้วฟื้น โอเคแล้วเนี่ย ก็เหมือนกันโอเค เออลืมบอกเลยนี่อ่า skill หนึ่ง สามร้อย สามร้อยสิบ เนี่ยเหรอสามร้อยสิบ อืม สามร้อยสิบ อันนี้สามร้อยสามสิบจุด ก็ ถือว่ามันน้อยมากเลยผมว่านะ มันน้อยมาก ดับโปะยังดีกว่าเลยดับโปะ ตัวเนี้ย เอออันนี้ยังดีกว่าเลยนะ มัน อ่ามันไกลกว่ามันกว้างกว่าเออผมว่า โอเค เออผมผมจะสุ่มนี่มามาสุ่ม เอากบให้ ให้โอลิเวอร์ โอเคผมผมสุ่มเลย ผมจะได้ผมจะได้โอลิเวอร์นะไปได้ที่ มีถึงห้าสิบเอ้ยสี่สิบห้าห้าสิบว่า ว่าถึงไปวันนี้ก็ก็ได้แค่นี้ได้ถือว่าได้ โอเค เริ่มเลย โอ้เกลือเกลือฮัลโหล โอเค เอาดาว มา เสร็จละ ต่อไป เฮ้ย ไม่ได้เลยเหรอ โอเค
A few moments later.
โอเค มาละ เฮ้ย เฮ้ย ได้มาตัวหนึ่ง เหลืออีกสิบเจ็ดตัว เยี่ยมไปเลย อีกสิบเจ็ดตัว ผมว่าน่าจะได้แหละนั่นแหละ อืม โอเค โอเค ถือว่าดี ถือว่าดีเลย อืม โอเค โอเค ได้อีกสองครั้งป่ะ โอเค ไม่ไม่ไม่ อันนี้ไม่เอา อุ้ย เอาว่ะ ได้ว่ะ มาว่ะ โอเค อันนี้ดีเลย โอเค เราต้องไปย่อยนะ ดูทรงแล้ว อืม โอเค ผมขอไปย่อยก่อน โอเค กลับมาแล้ว โอเค ขอเถอะ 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 โอ้โห อ่า กลับไปใหม่
Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do.
Sugar, there's a reason why we lose.
โอเค กลับมาละ ต้องได้แล้ว การันตีแล้ว เออ โอเค ได้อีกครั้งหนึ่ง โอเค เกลือ โอเค เยี่ยมไปเลย
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
โอเค มา ถึงเวลาอัพโอลิเวอร์
Hold me close till I get up.
อัพไปเลย อย่าไปรีรอ ได้มาหกตัวเหรอ ก็หกตัว อืม หกตัว โอเค หกตัว หกตัวก็หกตัว ยัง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 มียังมีอีกเรายังมีอีก เรายังมี นี่ไง โอเค ว้าว นี่ เยี่ยมไปเลย เหลือกี่ตัวเนี่ย สิบสองตัว โอเค สิบสองตัวเลยวะ โอเค ผมเพิ่งขึ้นมาจากจากเพชรหนึ่งเลยนะ อ่า stage วิ่งนะ ผมวิ่งไปถึงแค่สองล้านเนี่ย ผมว่าสองล้านน่าจะเพียงพอแล้ว เพียงพอแล้ว ผมเหนื่อย เหนื่อยจริงอันนี้ อืม แคนผมอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ห้าร้อยสี่แปด อืม ก็ถือว่าใช้ได้ ครับ อ่า ก็ จบเพียงเท่านี้นะ บอกข้อมูลตัวละครนะก็ หากบ ให้โอลิเวอร์ โอเค แล้วเจอกัน